ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ Colorful Life นะคะ วันนี้นาจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารจีน แต่เป็นอาหารจีนที่คนทุกชั้นทานได้ เพราะเขาบอกบางครั้งอาหารจีนมันต้องขึ้นเหลาใช่ไหมถึงจะได้รสชาติของอาหารจีนแท้ๆ แต่วันนี้นะคะ อาหารจีนตอนนี้มีสูตรเด็ด มีทั้งจีนมีทั้งไทย แต่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณนุชยาภัทรพรไพศาลเจ้าของร้าน LEE Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วพูดถูกไหมคะว่าอาหารจีนที่นี่คืออาหารจีนแท้ๆ
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่ามันมีการผสมผสานกลิ่นอายของความเป็นตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกันค่ะ
อืม อ่าแต่ว่าคำว่า
อืม
LEE Cafe นี่มาได้ยังไงคะคุณนุช
คือ LEE Cafe นี่คือต้องบอกก่อนว่ามิสเตอร์ลีคือเจ้าของร้านอาหาร LEE Kitchen ซึ่งอย่างที่คุณนาบอกว่าเป็นอาหารเหลา
ใช
หาทาน่ได้แบบต้องไปกัน
ต้องแบบนักธุรกิจเท่านั้น
ธุรกิจด้วยแล้วก็
มีสตางค์หน่อยอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเหมือน
<laughs>
ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่เปลี่ยนนะคะพอเปลี่ยน่เสร็จมาปุ๊บคนก็เข้าห้างเยอะขึ้น
ใช ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยกลุ่ม target group เราก็ต้องเปลี่ยนตามเราก็เลยบอกว่าจัดเป็น business model ขึ้นมาว่าเราอยากมีร้านอาหารแนวนี้และอยากให้ร้านอาหารเมื่อก่อนถ้าเกิดไปสยามเนี้ยค่ะเราก็จะแบบ เออร้านอาหารแพงเหมือนกันเนอะแล้วก็อาหารก็ไม่ได้แบบถูกปากเรามากเราก็เลยคิดว่าเอ้ยอาหารจีนเนี่ยยังอยู่ได้แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะตีตลาดกลุ่มซึ่งคนทั่วๆไปก็เป็นคนจีนอย่างเราเนี่ยค่ะเราก็เลยอ่ะคิดเมนูอาหารเอาความหลากหลายของอาหารจีนแล้วก็เอาความผสมผสานกับวัตถุดิบของตะวันตกตะวันออกแล้วก็
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
create เมนูใหม่เพื่อให้เป็นเมนูอย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อืม เรียกว่ามีเมนูเยอะแยะนะตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เรายังไม่ให้คุณผู้ชมชิมนะคะ ยังไม่ให้ชิม ซึ่งนาก็ยังชิมไม่ได้ แต่เราอยากจะมาคุยเรื่องที่มาที่ไปเขาบอกว่ามิสเตอร์ลีเองก็คืออย่างที่เอ่อคุณนุชบอก เรียกว่าเป็นต้นตำรับอาหารจีน เราอยากรู้ว่าทำไมถึงมาจัดตรงอาหารจีนทำไมไม่ไปจัดยุโรปอย่างเดียวจีนล้วนๆแล้วทำไมต้องมีการผสมผสานอ่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วคุณพ่อนุชนะคะอยู่โรงแรมดุสิตธานีมาก่อนแล้วก็ได้บริหารเอ่อเอ่อภัตตาคารจีนในโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วคุณพ่อก็มาเปิดเป็น
ก็คือลีลีคิทเช่นใช่ไหมคะที่บริหาร
เอ่ออันนั้นอันนั้นของโรงแรมดุสิตอะค่ะคือเมฟลาเวอร์แล้วคุณพ่อมาเปิดของตัวเองคือลีคิเช่นแล้วคุณพ่อรู้สึกว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าการทำอาหารจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมันต้องใช้ความประณีตต้องใช้การศึกษาเพราะว่าอาหารจีนมีวัฒนธรรมอันยาวนาน
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าใช่
อืมแล้วก็คุณพ่อก็เลยจับพอจับมาได้แบบเฮ้ยอย่างเช่นแบบหูฉลามเนี่ยค่ะบางตัวต้องตุ๋นสี่สิบชั่วโมงนะคะคือไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ อ๋อเหรอ
คือมันก็บอกว่าเอ้ยทำไมหูฉลามแพงคือมันมีความประณีตพิถีพิถันอะไรมากกว่านั้นนะคะแล้วคุณพ่อก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคนรุ่นใหม่อ่ะที่กินง่ายๆสบายๆแบบแบบมากันสองท่านห้าท่านเป็นครอบครัวเราเริ่มเล็กลงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ไม่อยากจะสั่งโต๊ะจีนใหญ่ๆอย่างนั้น
ใช่เราก็เลยเอ้ยมองลี Cafe ว่าเหมาะกับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
ประเภทนี้เราก็มองว่าเอออาหารจีนตัวไหนที่ไม่ต้องเป็นอาหารเหลามากแล้วสามารถเอามากินง่ายๆในร้านอาหารบรรยากาศแบบนี้อะค่ะ
อืม รวมไปถึงนะคะใครที่ชอบทานอาหารจีนที่เป็นจีนสูตรโบราณที่นี่เขาก็จะมีให้คุณได้ลองด้วยค่ะแล้วต้องบอกว่าเป็นอะไรที่บางครั้งเราไม่ทราบจริงๆว่าอ๋อเขามีที่นี่ด้วยหรืออ่าใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
นี่มาถามนิดนึงนะคะว่าเอ่อเห็นบอกว่ามีหลายสาขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
LEE Kitchen กี่สาขาแล้วรวมทั้งหมดกี่สาขา
LEE คิเช่นสามสาขา LEE Cafe เจ็ดสาขาแล้วก็กำลังจะขยายภายในปีนี้อีกสองสาขาคือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกับเซ็นทรัลพระรามเก้าแต่ว่าเมษายนนี้เราจะเปิดที่ชิดลมแล้วค่ะตรงหน้าท็อปนะคะอืม
อืม ค่ะ อืม อ่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องของเมนูที่วันนี้ที่นาบอกว่าเป็นขนมจีนโบราณน่าสนใจอันดับแรกเลยนะคะเขาบอกมันเป็นออเดิร์ฟของที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือขนมถ้วยจีนมีชื่อเรียกเป็นภาษาจีนว่าอะไรนะจ๊ะ
จุ๋ยกล้วย
จุ๋ยกล้วย
คือจริงๆอาหารอันนี้หายากอะค่ะคือเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยรู้จักหรือรู้จักกันน้อยลง แล้วเผอิญว่าคุณแม่เนี่ยคงก็มีประวัติมาว่าเหมือนแบบเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านแล้วก็คือเหมือนพี่สาวแต่งงานไปแล้วก็เหลือคุณแม่แล้วก็มีพี่น้องผู้ชายคือสูตรทำอาหารก็เลยตกมาที่มามานุชเออคุณแม่แล้วก็เลยเหมือนแบบว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่า
อยากทานพออยากทานเสร็จมีลูกค้าหลายท่านที่อยากทานด้วยเหมือนเราแล้วแบบเฮ้ยเอามาลอง
อืม ค่ะ
ให้กระจายลงสาขาเพื่อที่ทุกคนเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็จะได้ชิมกันด้วย
อืมแล้วที่ราดอยู่นี่คืออะไรคะตรงนี้เป็นแป้ง
ใช่ค่ะ
เป็นขนมถ้วยก็คือใช้แป้ง
ใช่และอันนี้เป็นตัวผัดอะค่ะเป็นสูตรของคุณแม่ค่ะแล้วเวลาทานก็ทานกับซีอิ๊ว
ค่ะ อ่าซีอิ๊วแล้วเห็นมีเป็นแบบว่าน้ำส้มด้วยเหรอคะ
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใช่ค่ะทานจริงๆนึกว่าใส่ใส่นิดนึงเพื่อเพื่อได้รสชาติอะค่ะ
ต้องใส่นิดนึงจะได้เผ็ดนิดๆค่ะ นี่นะคะจุ๋ยกล้วยหรือขนมถ้วยจีนโบราณหาทานที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากที่นี่นะคะ LEE Cafe ขออนุญาตชิมนะคุณนุช
เชิญเลยค่ะ
ในระหว่างที่เราชิมคุณนุชก็คุยไปก่อนทำงานไปก่อน
อ่า
เราจะชิม
ได้ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำคุณนาก็คือขนมผักกาดค่ะอืม
<laughs> อืม
ที่แบบว่าทุกคนบอกว่าอุ้ยขนมผักกาด เมนูนี้แบบว่าไม่ไม่ healthy เลยคือแบบอะไรเงี้ยแต่นุชจะบอกว่า
อ๋อ
มันเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพมากๆคือถ้าเกิดว่าคนที่ทำเป็นจริงๆจะรู้ว่ามันคือหัวไชเท้า
ค่ะ
ซึ่งโอ้โหแบบแป้งนี่คือเป็นส่วนผสมที่ทำให้แค่เกาะกันเท่านั้นเองแต่ว่า
อืม
ในจริงๆแล้วคือจะเป็นหัวไชเท้า
ค่ะก็ ตอนแรกเราเข้าใจว่าก็เหมือนแป้งผัดธรรมดาคุณผู้ชมค่ะหัวจริงๆแล้วมันคือหัวไชเท้าเพราะเมื่อก่อนเด็กเคยได้ยินแต่ตอนเด็กเนี่ยคือเขาจะพิถีพิถันในการทำอาหารขายให้แต่ละคนในในโบราณนะคะแต่ปัจจุบันนี้มันจะมีขายทั่วไปซึ่งการขายทั่วไปเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆว่าเขาใช้หัวไชเท้าหรือเปล่าหรือใช้แป้งล้วน
ค่ะ อืม นุชว่าดูจากข้างในค่ะคือให้ให้ตัดนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแป้งมันมันมันจะมันจะเนียนๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวไชเท้าเนี่ยความเป็นเส้นเนี่ยค่ะ
อื ม
เส้นของหัวไชเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อนี่ไงมันจะมีเป็นเส้น
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเส้นข้างใน ซึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรที่คุณแม่นุชเขาก็เขาเรียกว่าเป็น secret ของเขาเลยอืมอันนี้ไม่ไม่สามารถบอกใครได้
ๆอ่า ไม่สามารถบอกได้นะแต่รายการเรามาเจาะแล้วเนี่ย
มาเจาะต้องทานค่ะ
มาเจาะแล้วต้องทานคือพูดง่ายๆว่า ถ้าอยากจะทานเอ่อขนมผักกาดที่เป็นสูตรดั้งเดิมจริงๆ แล้วใช้หัวไชเท้าล้วนๆจริงๆ คือแป้งใช้นิดหน่อยเพื่อการเกาะตัวเท่านั้นเองก็ต้องมาที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
LEE Cafe แห่งนี้ขออนุญาตคุยไปก็ชิมไปนะคะ
แล้วก็การทอดของเราก็คือไม่อมน้ำมันเป็นสไตล์จีนแท้ๆค่ะคือไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะอืม
อือหือ อืม เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะทานขนมผักกาดอ้วนแน่เลยมีแต่แป้งไม่ใช่เข้าใจผิดแล้ว
ลองให้ทานอาทิตย์หนึ่งน่าจะน่าน่าจะน้ำหนักลงนะ
เออลดความอ้วนแล้วได้ แคลอรี่ได้มีโอ้โหมีหลายๆอย่างมีผักด้วยเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่นุชอยากจะบอกว่าคนเราจะลดน้ำหนักค่ะคืออย่าคิดว่าตัดแป้งหรือตัดอะไรทิ้งนะคะนุชว่ากินให้ครบห้าหมู่
อืม
แล้วก็ออกกำลังกาย
อือหือ
คือแล้วก็กินน้ำแปดแก้วเออต่อวันอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาสุขภาพแล้วก็ไดเอทร่างไดเอทอาหารด้วย
อ่า เรียกว่าเจ้าของร้านเขายังห่วงใยสุขภาพขนาดนี้คุณก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณมาทานที่นี่แล้วคุณจะมีส่วนเกินของร่างกายเพราะว่าบางคนบอกว่าไปทานอาหารจีนที่ไหนสิ่งที่ตามมาคือมันเลี่ยนมันเลี่ยนแล้วมันมันมันอะไรหลายๆอย่างแต่อย่างที่คุณรุตบอกว่าแม้ขนมผักกาดเป็นของทอดก็จริงแต่มันไม่เลี่ยน
อืม มันมีเทคนิค
มันไม่ มันมีเทคนิคในการทำ
ใช่ค่ะ
มีการพิถีพิถันในการทำรวมไปถึง เมนูนี้ใช่ไหมคะที่จะบอกเรา
ข้าวผัดปลาเค็ม
ว่าเขามีเทคนิคในการที่จะผัดข้าวผัดอย่างไรให้มันหอม มันแบบลึกซึ้งถึงขนาดจะเลือกแม้กระทั่งข้าวที่จะต้องเอามาหุงเลย
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่า คุณพ่อนุชเป็นคนที่ศึกษาไม่ว่าข้าวหรืออะไรในการวัตถุดิบทุกอย่างจะทำต้องยังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างข้าวคุณพ่อเนี่ยเขาก็เลือกเลยค่ะ เลือกว่าต้องเป็นของจังหวัดไหน
อืม
อ่าแล้วเผอิญโชคดีว่าญาติกันเอ่อมีข้าวคือ
ค่ะ
เขาสามารถเก็บข้าวให้เราได้ยังไงบ้างคือตาได้ตามออเดอร์เรา
ค่ะ
คือความหอมของข้าวหรือความแห้งของข้าวก็จะได้พอดีอย่างที่เราต้องการแล้วเวลาผัดข้าวเนี่ยไม่ว่าอะไรต่างๆนะมันจะมีเทคนิคอะค่ะเหมือนอย่างผัดราดหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ไม่ใช่ว่าฉีดเหล้าลงไปมันต้องมีองศาประมาณไหนถึงจะ
อ๋อ
ทำให้เหล้าหอมทำให้อาหารหอมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาผัดข้าวผัดเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่า ต้องใช้ข้าวแฉะมันจะใช้ข้าวล้วนคือเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่จะกินข้าวแฉะกันไหมคะ แล้วก็ผัดเนี่ยต้องมีกลิ่นไหม้เล็กๆ
ค่ะ
มันจะเป็น
อ๋อแล้วมันจะได้กลิ่นหอม
มันจะเป็นเทคนิคเลยมันบอกว่ารู้สึกแบบพอเวลาแล้วเวลากลิ่นไหม้นี่คือไม่ใช่บอกว่า มันต้องมี timing ของมันด้วยค่ะถ้าเกินสิบห้าวิเป็นต้นไปมันก็เป็นไหม้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เรียกว่าที่พูดกันขนาดนี้เรียกว่าเป็นครูสอนทำอาหารด้วยนะเห็นบอกว่ามีงานอดิเรกในการที่จะสอนน้องๆที่จะไปอยู่ต่างประเทศสอนให้สอนในเรื่องเทคนิคในการทำอาหารให้อร่อย
คือนุชว่าตอนนี้เด็กไทยอะค่ะคืออาจจะไม่ได้เข้าครัวก็เลยเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าต้องทำอาหารยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสอนเทคนิคให้น้องว่าเอ้ยน้องถ้าเกิดทำอาหารประเภทข้าวผัดนะทำอย่างนี้ถ้าเกิดทำเรื่องแกงอ่ะน้องรู้ก่อนว่าแกงมีอะไรบ้างความแตกต่างอยู่ตรงไหนวิธีการทำเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสอนเด็กประมาณน้องน้องๆมปลาย
ด้วยใช่ไหม อืม อืม ค่ะ
อืมทำอาหารไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าอาหารไทยแท้ๆเป็นยังไงค่ะ
อ้าว คือคุณนุชจะสอนในเรื่องของเทคนิค แต่ไม่ได้สอนว่าข้าวผัดทำข้าวผัดทำราดหน้า แต่จะบอกเทคนิคว่าเมื่อคุณจะเปลี่ยนจากข้าวผัดไปอย่างอื่นคุณก็จะรู้เทคนิคในการที่จะปรุง
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลัง
แต่ก็ให้น้องเขาทำด้วยนะคะเราก็ต้องสอนน้องเขาทำด้วยเหมือนกัน
อ่าอ่า ค่ะ
ก็ได้เห็นความหลากหลายของน้องๆในการทำอาหารแล้วแบบสนุกมากเลยค่ะ
อืมนะคะพูดไปคือเขาเหมือนมีความสุขในการที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าการทำกับข้าวจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของจีน
จริงค่ะ
ผสมผสานกับ อ่าทางชาติอื่นด้วยเพราะว่าทาง
ใช่ค่ะ
LEE Cafe เองมีการผสมผสานตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่เพราะจีนล้วนๆเท่านั้นนี่รวมไปถึงที่อยู่ในเอ่อในชามนี้คือ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
เย็นตาโฟหม้อไฟมีอะไรเด่นยังไง
อันนี้จะบอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยค่ะคือรสชาติค่ะคือเราจะบอกว่าเราไม่ใช้สี ที่ปรุงแต่ง
ค่ะ
คือเราใช้ สูตรของเราและใช้วัตถุดิบแท้ๆของจากธรรมชาติจะบอกจะบอกสูตรก็ไม่ได้เออแต่ว่าว่ามันเป็นสูตรแท้ๆของธรรมชาติอะค่ะ
อ่า <laughs> เออ
อืมและรสชาติก็คือบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงค่ะ
ค่ะ ห้ามปรุงนะ
ไม่ต้องปรุง
เขาบอกไม่ให้ปรุงนะแสดงว่าเขา
เรามั่นใจในรสชาติ
มั่นใจในรสชาติที่อร่อยนะขออนุญาตตักให้เจ้าของร้านนะคะ
เชิญเลยค่ะ
แหม
การเลือกพวกนี้ก็คือมันก็ต้องเลือกพวกวัตถุดิบด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรือเต้าหู้ต่างๆเพื่อให้ออกมาแล้วอาหารออกมาแล้วลูกค้า
ค่ะ
happy ที่สุด
อืม
คือเหมือนคุณพ่อค่ะเขาจะเป็นคนที่ว่าเขาทำอะไรด้วยด้วยใจเขาก็อยากให้ลูกค้าได้ใจเขาเหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ
ไม่ต้องปรุงจริงๆค่ะ ระหว่างที่ คุยกันไปค่ะคุณผู้ชมนาก็ชิมอาหารที่อร่อยอร่อยไปนะบอกว่า จริงๆแล้วเต็มเป็นคนที่ทานอะไรยากเหมือนกันคุณโน้ตแต่ถ้าหากว่าอาหารหลายๆตัวเนี่ยมันลงตัวแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยไม่เคยทานเอาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไม่เคยทานนมประกาศเคยทานตอนเด็กๆหลังๆไม่ทานแล้วเพราะมันเกิดความเลี่ยน
ค่ะ อ๋อกินแต่แป้งใช่ไหมคะอืม
ใช่ แล้วก็เรียกว่าเนี่ยเย็นตาโฟอันนี้ก็คือรสชาติมันกลมกล่อมอยู่แล้วไม่ต้องปรุงจริงๆแต่อีกเมนูหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นผัดกะเพราที่ มันหากินที่ไหนก็ได้แต่ทำไมถึงมา
มันเหมือนบ้านๆใช่ไหม
ทำไมทำไมถึงมาแนะนำผัดกะเพรา
คือจริงๆแล้วนุชบอกว่าผัดกะเพราคนผัดอร่อย หายากนะคะและคืออย่างมิสเตอร์ลีเขาบอกว่ามันดูเหมือนง่ายแต่เขาใช้เทคนิคบางอย่างเพื่อให้รสชาติเปลี่ยนแล้วก็ใช้เทคนิคของคนไทยเข้ามาผสมผสานเป็นเมนูนี้แล้วรู้สึกว่ามัน
อืม ค่ะ
มันเป็นอาหารที่ว่าคุณนาสามารถทำที่บ้านได้ได้เลย
ทำเองได้ จริงป่ะคะ ไม่ปกตินะก็ทำที่บ้านได้นะผัดกะเพราแต่มันจะไปสู่ที่นี่มันจะแตกต่างกันที่อื่นยังไงคุณนุช
เดี๋ยวนุชชวนไปทำดีกว่า
เอาจริงเหรอคะ
อืมแน่นอนค่ะจะได้รู้ว่าความแตกต่างของมิสเตอร์ลีเนี่ยคืออะไรค่ะ
โอ้โห มันไม่ใช่มันดูเหมือนง่าย แต่มันไม่ง่ายมันมันดูเหมือนธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาและที่สำคัญคุณนุชบอกว่าในผัดกะเพราเนี่ยนี่คือมีเนื้ออะไรบ้างคะ
อันนี้ก็คือเราใส่เบคอน
ใส่เบคอนไปด้วย
ใช่ อันนี้คือเป็นอาหารที่เอาวัตถุดิบของตะวันตกเข้ามา
ผสมผสานกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่ามิสเตอร์ลีเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านอาหารตะวันตกตะวันออก
อ่า
อืมเขาก็เลยเหมือนว่าเอ้ยเมนูนี้ควรจะเอาอะไรเข้ามาตัวไหน ingredient ตัวไหนหรือเอาเทคนิคการผัดแบบไหนมา
อืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะสูตรเด็ดมันอยู่ตรงวิธีการทำใช่ไหมใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังผัดแค่ไหนกี่นาทีไอ้ตรงนั้นน่ะสำคัญ
ใช่ค่ะ
นั่นเรียกว่าเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านซึ่งนาจะขโมยสูตรนี้กลับบ้าน
ค่ะ เชิญเลย
<laughs> เอาละค่ะในเมื่อของคาวแบบนี้มาแล้วนะคะมันก็ต้องตามด้วยของหวานที่นี่ต้องมีของหวานมา เรียกว่ามาล้างคอมาล้างท้องกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวของหวานเดี๋ยวเราจะให้ทาง น้องเขาส่งมาให้เราทานเดี๋ยวนี้เลย โอเคไหมคะ ของหวานก็มาแล้วค่ะ นี
<laughs> นี่เป็นเครป banana choc ค่ะ
่ นี่คืออะไรคะ เค้ก banana choc
เครป
เครป banana choc
อืม ใช่ค่ะเครปอันเนี้ยเป็นสูตรมิสเตอร์ลีเลย
อ่า
จะบอกว่ามันความนุ่มของตัวเครปเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ดูน่าทานมากมันมี
อืม
ต้องมาใกล้ๆถึงจะรู้ว่ามันน่ารับประทานขนาดไหนขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทานกับไอติมแล้วก็ banana ค่ะ
อ่าทานกับ ทานกับไอศครีมนี่
วันนี้กลับไป
กลับไป
ผอมค่ะ
ผอมนะไม่อ้วนมาที่นี่ไม่อ้วนเพราะว่าถึงจะอ้วนแต่ก็คุ้มค่า
อืม <laughs>
คุ้มค่าในรสชาติ เห็นแล้วก็จะอยากรับประทานใช่ไหมคะตามด้วยบานาน่าคือ กล้วยนี่เองกล้วยบ้านเรานี่แหละ
กล้วยบ้านเรานี่เลยกล้วยหอม
อ่าทานควบคู่กันนะคะ
คือคุณมิสเตอรีเนี่ยค่ะเขาคิดสูตรเครปตัวนี้แล้วก็ตอนแรกทำมาจริงๆทำมาหลายครั้งมากแล้วก็ได้เป็นสูตรนี้ออกมา
ค่ะ อืม
เป็นอาหารขนมฝรั่งเศส
อร่อยอ่ะอืม
อืม
แป้งเครปเขาจะแบบ นุ่มเหนียวเหนียวหน่อยอ่ะอืม
ใช่ค่ะมันจะแบบ กลมกล่อมได้รสเลย
โหเรียกว่า มาที่ ร้าน LEE Cafe แล้วนะคะ กินอาหารตามด้วยของหวาน แล้วที่สำคัญ จะได้สูตรกะเพรากลับบ้านด้วย เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลานะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำผัดกะเพราของสูตรร้าน LEE Cafe นะคะนาขอถามคำถามที่เรามักจะต้องถามแขกรับเชิญของเราเป็นประจำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตว่าคุณใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัวก็ตาม คุณมีวิธีการที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้อยู่แบบมีความสุข สุขทั้งเราสุขทั้งเขา เชิญเลยค่ะ
จริงๆนุชว่าใช้ข้อเดียวกันเลยดีกว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งคือเมื่อก่อนนุชสงสัยมากเลยที่แบบคนบอกว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
นุชก็ ก็ทำวันนี้ดีที่สุด
อ่ะตอนเด็กๆคิดอย่างนั้นว่าทำไมมันเป็นคำเบสิกมากเลย
เออ ใช่แต่พอ มากแล้วพอเราไม่ได้คิดต่อไงคะแต่พอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยคำคำนี้เป็นคำที่ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราทำวันนี้ที่ดีอดีตก็จะดีอนาคตเราก็จะดีแต่คำว่าดีของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันก็คือขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วก็อย่างที่พูดกับพี่นาว่าอย่าคาดหวังกับอะไรมากมายเพราะว่าการคาดหวังเนี้ยจะทำให้
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ เราเป็นทุกข์
เราเป็นทุกข์ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่คาดหวังชีวิตเราก็จะสามารถดำเนินแล้วก็มีสติและสามารถเปิดโลกทัศน์เราได้กว้างขึ้น
ค่ะ ใช่อ่า
อืมก็เลยบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็อย่าคาดหวังกับสิ่งที่ยังไม่เกิดอืม
อ่า เรียกว่าคุณผู้ชมนะคะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณได้นะคะ ว่าอย่าคาดหวังทำวันนี้ให้ดีที่สุด เรียกว่าอย่างที่คุณรู้บอกว่าถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด อดีตมันก็สามารถดีได้ ปัจจุบันก็ดีได้ อนาคตก็ดีได้
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เราตามอ่าตามทันอารมณ์ของตัวเรา
อืม ค่ะ
เราก็จะไม่เกิดความทุกข์ และเราก็จะมีสติด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่
ที่ขาดไม่ได้เลยที่ว่าเราคุยกับคุณนุชรอบนอกคุณผู้ชม คุณนุชบอกว่าบุคคลสำคัญนะคะที่ที่ได้สอนในเรื่องการดำเนินชีวิตของนุชสอนในเรื่องการดูแลธุรกิจร้านอาหาร สอนในเรื่องการดูแลการประกอบอาหาร ก็คือคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อสอนอะไรนะขอตัวอย่างนิดนึงแล้วกัน
คือนุชต้องบอกว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เลยค่ะคืออย่างคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนที่ใส่ใจกับการทำอาหาร
อ่า
เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เลือกสรร แล้วเขาบอกว่าถ้าเราจริงใจกับลูกค้า ลูกค้าได้รับความจริงใจ ลูกค้าก็จะมีความสุข ร้านเราก็จะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นง่ายๆที่เล่าว่าอย่างเลือกการการวางเนื้อค่ะก็คือถ้าเกิด
อ่าสมมติซื้อเนื้อมาหนึ่งชิ้น
เอออย่าง
คุณพ่อสอนยังไงคะ
คุณพ่อบอกคือเราก็ไม่รู้นะคะแล้วก็เออวางไว้เฉยๆแบบวางไว้ในตู้เย็นแต่ว่าไม่ได้นุชเนื้อมันก็ถ้าหลักวิทยาศาสตร์แล้วคือเซลล์มันต้องเรียงตัวกัน
ค่ะ อ่า
การเรียงตัวของเซลล์เนี่ยทำให้การหั่นง่ายขึ้นรสชาติของเนื้อก็จะอร่อย
อร่อย ตลอดชิ้นเวลาหั่นมาแล้วอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันมีหลักหลักของวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยทำไมเราไปร้านขายเนื้อเขาต้องแขวน
ค่ะ ใช่ใช่
เออเราก็เออจริงเนาะอ๋อเราก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็ต้องเอาความรู้ของคนรุ่นเก่าแล้วมาประยุกต์ให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างเราด้วยอืมื
อ๋อ อ มตอนนี้นะคะที่บ้านในครัวจะต้องมีราวแขวนเนื้อ เซลล์จะได้เรียงตัวและเนื้อจะรสชาติดีด้วย <laughs> นี่เรียกว่าเป็นเทคนิคนะคะของที่ร้าน LEE Cafe หรือ LEE Kitchen นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นธุรกิจในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ที่นำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ ถ้าคนทำธุรกิจร้านอาหารใส่ใจในเรื่องส่วนประกอบส่วนผสมการทำของสิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้ว แน่นอนว่าอาหารแต่ละจานที่วางอยู่บนโต๊ะ คุณมั่นใจได้ว่าคุณภาพแท้ๆแล้วก็อร่อยจริง ๆ ด้วย เอาละค่ะตอนนี้นะคะจะไปขอสูตรเคล็ดลับ
เชิญเลยค่ะ
ในการผัดกะเพราของที่ร้าน LEE Cafe ค่ะเดี๋ยวตามนำมาเลยค่ะ ตอนนี้นาก็เข้ามาตะลุยที่ครัวของ LEE Cafe แล้วนะคะ และเมนูตรงนี้ที่นาจะได้ทำหรือนาจะไม่ได้ทำก็ไม่รู้แต่ต้องมาดูก่อนนะเพราะว่าปกติแล้วจะต้องเป็นเชฟนะนี่แต่นี่เชฟสาวค่ะ เชฟสาวจะมาแนะนำวิธีนะคะ ผัดกะเพราหมูเบคอนหม้อดินอ้าวเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มจากอะไรคะคุณโน้ต
ก็ต้องทำกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ
ค่ะ
พอกระทะร้อนใส่น้ำมันค่ะ
นี่
อันนี้จะเป็นของร้านอาหารเลย
ค่ะ เป็นอะไรที่จริงๆทำทานที่บ้านได้ แต่ว่ามาดูสูตรที่นี่ว่ามันแตกต่างจากที่บ้านเราที่เราทำเองกันยังไงนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเทคนิคที่สำคัญคือน้ำมันต้องร้อนนะคะ
อ่า ค่ะ
ร้อนกับเดือดไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะแล้วตามด้วยอะไรคะเดี๋ยวนะช่วย
อืม เบคอนค่ะ
อ้าวนี่เอาเบคอนลงก่อนนะคะนั้น
ตามด้วย
หอมแดงนี่แล้วก็กระเทียมโอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะก็เราผัดพอกระเทียมหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กระเทียมให้ดูสีนะคะ อย่าให้มันไหม้ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ลงพริกค่ะ
อ่าตามด้วยพริกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะยังไม่ได้ใส่เนื้อหมูเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ต้องทีหลังเหรอเนี่ยนี่เราไม่ทราบนะเนี่ยเราเข้าใจว่าหมูมันจะสุกยากต้องใส่หมูผัดไปผัดก่อนอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ
ค่ะ
พอเริ่มสุกสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
ใส่เครื่องปรุงน้ำปลา
อ่า เริ่มจาก
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
อันนี้แม็กกี้นะคะ
แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะแล้วก็ตามด้วยอ่าผัดก่อนแป๊บหนึ่งคือต้องให้หมูใกล้สุกไปสักหน่อยนึงใช่ไหมคะเราค่อยปรุงรสใช่ไหมคะคุณนุช
อืม แป๊บหนึ่ง ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เริ่มฉุนยังคะ
อืมเริ่มมีกลิ่นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อ่ากะเพรานะคะ
กะเพรานี่เทคนิคของที่มิสเตอร์ลีเขาบอกนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ก่อนที่เราเนี่ยจะจาม
ค่ะ จะจามเหมือนว่าทำเองจามเอง
ก่อนที่อ่าต้องอย่าลืมค่ะ
อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วซีอิ๊วดำ
อ๋อนี่ซีซีอิ๊วดำค่ะต้องใส่นิดนึงแต่ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวดำค่ะ
<laughs> อันสุดท้ายเลยนะคะ
สุดท้ายคือใบกะเพรา
ใบกะเพรานี่คือใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ
ใส่ปุ๊บปิดไฟปั๊บ
ใช่ใส่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเขา
แล้วก็ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่นี้ไม่ต้องรอให้กะเพราสุก
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เรียกว่าเราเตรียม ข้าวไว้แล้วนะคะในโถ แต่แล้วน่าทานมากเลย <laughs> ได้สูตรไปทำที่บ้านแล้วค่ะ เปิดร้านดีกว่า ขายกะเพราอย่างเดียว
อย่าเลย อย่าเลยค่ะ
<laughs>
จะเหนื่อยเปล่า
ขายกะเพราอย่างเดียวขายผัดกะเพราอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ทำทำไม่เป็น นี่ค่ะก็คือหน้าตาของผัดกะเพราเบคอนนะคะ เรียกว่ามาลองชิมได้ค่ะที่ LEE Cafe ค่ะขออนุญาตวางก่อนนะคะว่าต้องลาแขกรับเชิญของเราแล้วเนื่องด้วยเรียกว่าช่วงนี้เวลาหมดตรงนี้แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณคุณนุชมากที่ให้โอกาสรายการ Colorful Life มาเยี่ยมครัวแล้วก็มาชิมอาหารที่อร่อยๆของที่นี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ แต่คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะในช่วงหน้านะยังมีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะพักสักครู่ค่ะ